พม่ากร่างคุณผู้ชมขับรถปาดหน้าคนไทยนะคะผิดหลายข้อแต่ได้ปล่อยตัวแห่สงสัยค่ะตำรวจปล่อยไปได้ยังไงค่ะก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมจากตอนนี้ที่มีกรณีนะโลกโซเชียลแห่กันแชร์คลิปค่ะจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเป็นคลิปนะคะขับรถปาดหน้าแล้วก็พยายามเบรกนะให้รถที่ถูกปาดหน้าเนี่ยชนด้านหลังของเขาซึ่งก็มีผู้เสียหายหลายรายค่ะที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็เห็นคลิปของพี่ผู้ชายคนนี้จำได้เลยนะเคยถูกทำลักษณะแบบนี้มาแล้วรถคันเดียวกันผู้ชายคนเดียวกันแล้วก็ต้องเสียเงินให้กับผู้ชายคนนี้ไปหลังจากที่ไปชนท้ายรถของเขาค่ะแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมคือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รับการเปิดเผยนะคะจากนายเล้งนะคะพี่เล้งแล้วก็เป็นพี่ดานะสองสามีภรรยาโดยเขาบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปงานอีเวนต์ออกบูธค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีหลังจากจัดบูธเสร็จเนี่ยก็ชวนกันเดี๋ยวไปเที่ยวแถวไซโยกต่อระหว่างที่ขับรถไปพบว่าถนนเนี่ยนะมันเป็นสองเลนค่ะจู่ๆก็มีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะขับมาปาดหน้าแล้วก็เบรกรถแบบกระทันหันเพื่อให้เขาเนี่ยชนท้ายแล้วพอทำไม่สำเร็จคุณผู้ชมก็ขับรถหนีนะคะก็เลยขับตามไปเพื่อที่สอบถามว่ามาทำแบบนี้ทำไมขับรถแบบนี้ทำไมแล้วระหว่างที่ขับรถตามไปค่ะอีกฝ่ายก็พยายามขับปาดหน้าแล้วก็เบรกให้ชนตลอดทางสุดท้ายค่ะพอมีจังหวะก็เลยพยายามขับแซงแล้วก็บอกให้เขาหยุดรถแต่ก็ไม่ยอมหยุดนะพยายามเร่งเครื่องหนีไปก็เลยให้แฟนเนี่ยได้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานจนกระทั่งไปตามทันกันที่แยกไฟแดงคุณผู้ชมก็เลยลงไปเคาะประตูนะบอกให้ลงมาจากรถเขาก็ไม่ยอมลงนะคะจนเวลามันผ่านไปนานหลายนาทีค่ะเขาก็ยอมลงมาจากรถคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเบรกอ้างว่าเนี่ยใช้โทรศัพท์อยู่แล้วชายคนดังกล่าวเนี่ยก็เลยเอ่ยปากขอโทษพร้อมพยายามจะเข้ามากอดคอคุณเล้งเขานะคะก็เลยปัดมือออกบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเขาเป็นใครก็ไม่รู้จะมากอดคอแล้วด้วยความโมโหก็เลยตบหน้าไปทีนึงนะคะก็วิ่งไปหาให้คนช่วยเลยบอกว่าโดนไล่ทำร้ายมาแล้วพอได้ยินเสียงเหมือนแบบเป็นคนต่างด้าวผู้ชมพอพูดไม่ชัดสำเนียงแบบคล้ายชาวพม่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการแจ้งตำรวจค่ะพอไปตำรวจมานะก็เลยพากันไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีแล้วจากสอบถามแล้วเนี่ยคู่กรณีเป็นชาวเมียนมานะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีทางตำรวจเนี่ยจึงได้เปรียบเทียบปรับตามพรบจราจรก่อนจะปล่อยตัวไปคุณผู้ชมแล้วนายเล้งนะคะยังบอกอีกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนำคลิปมาโพสใน TikTok นะคะปรากฏว่ามีคนติดต่อเข้ามาหลายรายค่ะบอกว่าจำผู้ชายคนนี้ได้เพราะว่าเคยทำพฤติกรรมลักษณะเดียวกันคือขับรถปาดหน้าก่อนจะเบรกให้ชนท้ายเพื่อเรียกเงินค่าเสียหายโดยจะเน้นไปที่เลือกเหยื่อเนี่ยเป็นผู้หญิงกับคนสูงอายุซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณเล้งเนี่ยเขาขับรถรุ่นเก่าไปไอ้ทางคนเมียนมาเนี่ยคงคิดว่าเป็นผู้สูงวัยก็เลยเลือกลงมือก่อเหตุขึ้นค่ะแล้วคุณเล้งนะก็ยังบอกอีกว่าล่าสุดคือมีผู้ชายติดต่อเข้ามาข่มขู่ค่ะให้ลบภาพลบคลิปก็เลยได้นำเบอร์โทรที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยไปให้ผู้เสียหายรายอื่นดูนะคะปรากฏว่าเป็นเบอร์ของไอ้ชาวเมียนมาคนนี้แหละคุณผู้ชมซึ่งตรงกับเบอร์พร้อมเพย์นะคะที่เคยให้ผู้เสียหายรายอื่นได้โอนเงินไปให้นะคะโดยผู้เสียหายรายหนึ่งเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าชายคนนี้เนี่ยจะตระเวนก่อเหตุนะในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมและก็เพชรบุรีค่ะส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้รู้สึกแปลกใจ มากว่าทำไมตำรวจไม่จัดการอะไรให้มันเด็ดขาดทั้งๆที่ก็รู้ว่าเป็นคนต่างด้าวแล้วมาก่อเหตุแบบนี้กับคนไทยนะคะแล้วก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากนะคะแล้วหลังจากเรื่องราวมันถูกเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆออกไปคุณผู้ชมก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจอย่างมากนะคะเราลองมาดูความคิดเห็นกันค่ะว่าเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะอย่างท่านแรกคุณผู้ชมเขาบอกขับรถอันตรายไม่มีใบอนุญาตโทรศัพท์ในขณะขับรถแจ้งท่านเรวัตเลยนะคะท่านอยู่ในพื้นที่เมืองกันยังไงก็จัดการตำรวจรับสวยด้วยสังคมกำลังสงสัยค่ะต่อมาท่านที่สองนะคะบอกว่าสื่อเนี่ยถามตำรวจด้วยปล่อยมันทำไมค่ะต่อมาท่านที่สามผู้ชมเขาบอกว่าปล่อยให้ต่างด้าวมาทำแบบนี้กับคนไทยได้ยังไงนะคะท่านตำรวจท่านตมอยู่ไหนค่ะต่อมาท่านที่สี่เขาบอกว่าสอบตำรวจติดมาได้ยังไงนะต่างด้าวไม่มีเอกสารแต่คุณตำรวจปล่อยตัวประเทศเจริญขึ้นแน่ถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมันแบบนี้ค่ะท่านที่ห้าท่านสุดท้ายนะก็บอกว่าตรวจไม่มีบัตรอะไรเลยตำรวจปล่อยตัวมันได้ยังไงค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ค่ะคือสงสัยมากๆเลยนะว่าเรื่องแรกเลยเนี่ยตรวจแล้วไม่มีบัตรอะไรเนี่ยปล่อยไปได้ยังไงแล้วพฤติกรรมที่เป็นภัยสังคมแบบนี้นะคะปล่อยไปได้ยังไงจงใจให้เกิดอุบัติเหตุนะแค่เทียบปรับมันก็พอแล้วหรือคะนะคะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าพี่ๆตมหน่อยนะตามเรื่องนี้ให้ทีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นอันตรายกว่าไอ้ผู้ที่ถ่ายคลิปปากดีเปล่าๆอีกนะคะมันเป็นภัยสังคมค่ะมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะพี่ๆที่เกี่ยวข้องค่ะ